คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นท่า Incline Dumbbell Bench Chest Press นะคะ กล้ามเนื้อที่เราจะใช้ในการออกแรงมัดหลักนะคะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อในส่วนของหน้าอกช่วงบนนะคะ ส่วนกล้ามเนื้อมัดรองนะคะที่จะใช้ในการ workout ในท่านี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ tricep ต้นแขนด้านหลังและ deltoid นะคะในส่วนของหัวไหล่นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเล่นท่านี้จะเป็นดัมเบลหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็เราจะปรับเบาะชันขึ้นมานะคะอ่ะโอเค ให้สมาชิกนะคะจับดัมเบลแล้วค่อยๆนอนลงนะคะ เวลาเรา set up ท่าในการเล่นท่านี้ให้ดันดัมเบลขึ้นก่อนนะคะ set up ท่าให้ข้อมืออยู่ในแนวเดียวกับหน้าอกของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมัน over เกินไปนะคะ อาจจะทำให้หัวไหล่เกิดการบาดเจ็บได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง set up ท่าให้ข้อมือดัมเบลเนี่ยค่ะอยู่แนวเดียวกับหน้าอกของเรานะคะ ยืดอกขึ้นบีบสะบักหายใจเข้าค่อยๆ งอศอกลงค่ะ พยายามให้ข้อศอกและข้อมืออยู่ในแนวเดียวกันนะคะ หายใจออกบีบศอกเข้าค่ะ หายใจเข้างอศอกลงช้าๆบีบสะบัก อกจะรู้สึกเปิดแล้วยืดออกนะคะ หายใจออกบีบศอกเข้าให้รู้สึกเกร็งที่หน้าอก ถ้าเกิดใครยังไม่ feel นะคะ จังหวะที่เราเล่นนะคะ ลงช้าๆหายใจเข้า ไม่ต้องลงต่ำจนเกินไปนะคะ แล้วค้างไว้เล็กน้อย หายใจออกค่อยๆ ดันศอกขึ้นบีบหน้าอกนะคะ หายใจเข้าค่ะ พยายามโฟกัสมุมข้อศอกและข้อมือไว้นะคะ หายใจออกดันขึ้นไป โอเค หายใจเข้าลงช้าๆล็อกมุมไว้นะคะ การบาดเจ็บก็จะเกิดขึ้นน้อยลงนะคะ หายใจเข้าลงช้าๆค่ะ ค้างไว้นิดนึง หายใจออกค่อยๆ บีบศอกขึ้นไป ลงช้าๆ หายใจเข้าบีบสะบักนะคะ ล็อกไหล่ล็อกสะบักไว้ หายใจออกบีบศอกขึ้นไป โอเค